ได้แล้วผักบุ้ง <laughs> เก็บผักบุ้ง ไม่ดำเหมือนนิล ใช่ สวัสดีครับคุณขนมตาล จากคุณเป็นหนึ่ง เลิฟ 15 ครับ สวัสดีครับทุกบ้าน ไปหาอ่านดูที่มาของปลาทับทิม ทำไมถึงสีแดง ทับทิม <coughs> ไม่ดำเหมือนนิล บรรยากาศลมนิ่งเนาะ ใช่ วันนี้ลมนิ่ง ได้แล้ว ได้ผักบุ้ง <laughs> มาได้ผักบุ้งแล้วค่ะ ได้ผักบุ้ง ผักบุ้งงามเนี่ย เดี๋ยวไปต้ม ต้มจิ้มน้ำพริกเนี่ย มัน ผักบุ้งที่มันทอดอยู่ในหนอง อยู่ในหนองเนี่ย เห็นไหม มันเป็นผักบุ้ง ถ้าลงไปถึงน้ำมันจะเป็นสีแดงเนาะ แต่ถ้ามันอยู่ขึ้นมาบนบกน่ะ มันจะเป็นผักบุ้งต้นแบบเนี้ย เอาไปต้มอร่อยนะ จิ้มน้ำพริกอร่อย <coughs> ใช่ สดน่ากิน มันอยู่ในน้ำ ตื้นๆ มันอยู่ตรงตื้นๆ ถอยกล้องอีกหน่อย เดี๋ยวล้มลงไป วันนี้คุณม่อมทำอะไรบ้างอะ มีปลิงไหม ไม่มี ไม่มีปลิง สระนี้ลงเล่นได้ จริงๆนะมีหอยจุ๊บนะเนาะ สระเนี่ย มีหอยจุ๊บ มีหอยอะไร หอยกาบอะ แต่มันเหนียว หอยกาบเยอะเลย แต่ว่ามันเหนียว ก็เลยไม่ค่อยนิยมกินหอยกาบ แต่ว่าเยอะนะ หอยจุ๊บก็มี หอยขมอะ หอยขม <laughs> เขาเรียกหอยขม ดูปลา พอดีน้องเขาเอาอาหารให้กินแล้ว อาหารก็เลยหมด ไม่งั้นจะหว่านลงไป มันก็น่าจะขึ้นมาเยอะอยู่นู้น เต็มแล้วตอนเนี้ย ตะกี้เราไปดึงหญ้า มันคงคิดว่าคนจะเอาข้าวมาให้กิน โน่นโน่นโน่น ว่ายกันใหญ่เลย ว่ายกันเต็มเลย ฮัลโหล อะไรคะ น้องแมว พี่ขนมตาล สวัสดีค่ะ น้องซีเค เลิฟ 17 พอดีพี่อาบน้ำให้หมาเสร็จแล้วก็เลยเอามันกับ <coughs> ถั่วต้มมาให้ยาย มาเก็บฝรั่ง ก็เดินมาหลังบ้าน มาเนี่ยแหละ มาดูที่สระนี่ ปลา มายืนดูปลา ไม่รู้ชอบอะ ชอบพอเห็นน้ำในสระแล้วมันชอบ มันมีความรู้สึกชอบ <laughs> ทำไมบางคนกลัวน้ำม่อมเพราะอะไร เราเห็นสระนี้เราชอบชอบนะ เพราะเด็กๆนะชอบเล่นตีโป่ง ถ้าเป็นเด็กๆเนี่ยเล่นตีโป่งแล้วเนี่ย นั่นน่ะปลาทับทิม ได้ฝรั่งไปเพิ่มอีก <laughs> ใช่ค่ะ ผลไม้เยอะ ได้ฝรั่งแล้วเก็บมาแล้ววันนี้ เก็บเอาประมาณกิโลนึงนี่แหละ ได้ฝรั่งได้ปลีกล้วย อุ้ย 1 ชั่วโมงกว่าแล้ว มาพาคุณม่อมมางานยุ่ง เอ้า งานยุ่งอีกแล้วคนเนี้ย อุตส่าห์มาคุยด้วย